ถามเต็มไปหมดเลย พี่เซฟเรียนคณะอะไรคะคณะวิทยาศาสตร์ครับผมที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเจฟมาแล้วเหรอ <coughs> เป็นภาควิชาเคมีเทคนิคนะครับ ก็คือเรียนแล้วก็แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไร วิศวะเคมีนะครับ แต่ว่ามันเป็นคณะเดียวในประเทศไทยที่เราจะมาอยู่ในคณะวิทยา แต่ว่าสามารถสอบใบประกอบวิชาชีพวิศวกรได้นะครับ อันนี้เป็นเพลงโปรดเพลงหนึ่งในชีวิตเลยนะ แบบฟังมาแบบ 4-5 ปีแล้วก็คือแบบยังไม่เบื่อ มันคือเพลง A Beautiful Mess นะครับของ Jason Mraz ใส่เสื้อปิดๆหน่อย ทำไม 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 Don't tell me how to dress, okay? เราเล่นเราเล่นเราเล่นครับพี่เจฟอากาศเนี้ยรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เช่นกันนะครับทุกคน เรากลับไปดูที่คำถามดีกว่า How old am I? I'm 23 years old. Have a life with Jeff. <laughs> เอ้ยขอไว้ที่หน้าใสเหมือนพี่ตู้ อันนี้คือหน้าใสแล้วครับ วิธีเดียวที่ทำให้หน้าใสนะครับ ก็คือกินน้ำไม่ใช่วิธีเดียวหรอกแต่ว่าอยากจะบอกว่ากินน้ำวันละขวดอย่างเงี้ยครับ ขวดอย่างเงี้ยกว่าๆหรือไม่แล้วก็แบบนอนให้มันเร็วๆนะครับ ก่อน4 ทุ่มได้ยิ่งดี <coughs> I can't speak Indonesian. <laughs> Only Thai and English that I understand, okay? อันไหนดีนะ มีแต่คนถามว่าเจฟเซฟหรือเซฟเจฟหรืออะไรก็ไม่รู้ เซฟเจฟเต็มไปหมดเลย What is your favorite song? I think this song is the one of my favorite song, A Beautiful Mess, Jason Mraz, and another song is Friday by IU. IU. Do you know a Korean song? Yep. This words and priceless pictures.
Will you dye your hair a bright color? If yes, what color? For sure someday. I like the blondie hair. <laughs> Said I'm changed, but it's not it's today. ขี้เกียจเข้าไปอ่านคำถามนี้แล้วว่าทุกคน มันมีแบบว่าให้เลือกเยอะเหลือเกิน อยากกินหมูหมักจังเลยค่ะ ทำไมพี่ตู้เซฟถึงชื่อตู้เซฟคะไม่รู้ What is my favorite movie? The best movie in my heart, in my mind, and always is The Hunger Game. I read it and I also watched it in the movie. Yep. I ชอบ Katniss มาก And this like Hunger Game now is like the realist, I mean, it's kind of similar to the situation in Thailand now. พี่เซฟอยู่จังหวัดอะไรคะอันนี้เหมือนแบบเป็นลีน่าจัง ลีน่าจังมาถามว่าอยู่จังหวัดอะไรเป็นคนจังหวัดชลบุรีครับ ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดชลบุรี ขอวิธีหมักหมูหน่อย เจ๊เป็นอะไร เป็นอะไร พี่ตู้ชอบสัตว์อะไรคะ ชอบแมวครับ แมวเป็นสัตว์ที่น่ารักที่สุดในโลก คือตอนแรกคิดว่าตัวเองชอบทั้งหมาทั้งแมว แต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบ เอ้ย ทุกคนเสียงดังไปหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้แบบว่าชอบแมว รู้สึกว่าแมวแบบเป็นอะไรที่ฮีลจิตใจมากๆเลย อยากแบบเอาหน้าไปถูแมว อ๋อคำถามเยอะมากเลยอ่ะ เอาอันไหนดี พี่เจฟ5 ขวบกับพี่เจฟ5 คน พี่เซฟเลือกแบบไหนเพราะอะไรคะ ถามมันต่างกันยังไงจากเจฟ5 ขวบกับเจฟ5 คน เอาเจฟ5 ขวบแล้วกันแบบเจฟ5 คนเราเยอะเกินไปไม่ไหว เจฟเป็นแมวเหรอ เจฟแก่ วันนั้นที่ถ่ายงานเป็นอย่างไงเป็นอย่างไรบ้างคะ วันนั้นที่ถ่ายงานก็ตื่นเช้าครับ แต่ก็สนุกดีใช้ energy ค่อนข้างเยอะหรือไม่เยอะคือไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะพูดว่าไงดีเหนื่อยไม่ใช่แบบว่ายังไม่ professional เท่ากับแบบพี่ยักษ์ใหญ่ในตัวค่ายนะครับก็จะต้องแบบใช้ความพยายามนิดนึงในการ ทำงานโพสท่าต่างๆ Let me love you อะไรโค พี่เซฟอยู่ปีไหนแล้ว โอ้ my god หน้าเรายังเด็กอยู่เหรอ เรียนจบแล้วครับ กำลังจะรับปริญญาวันที่2 ตุลาคมนี้แล้วครับ หน้าเราเหมือนแบบว่า With me ความหมายแต่สุดท้ายแล้วเธอมาบอกกับฉันว่าเธอแค่หยอกไม่มีอะไรเกินกว่าคนทั่วไปก็ขอให้หยุดไว้ เออฝากเลยซันจิ คล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรักคงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้นเธอไม่เคยเอ่ยคำว่าเอ้ยเจฟมันหลายรอบแล้วนะมึงอะ มีอะไรหรือเปล่าฮะ แต่เป็นฉันแค่คิดไปเองใช่ไหมลาที่เธอกอด ไอเธอได้ มีคำถามอะไรอีกอะ ใครสอบพรุ่งนี้ก็สู้ๆนะครับ พี่เซฟรู้จักพี่เจฟนานหรือยังคะคือประมาณ1 เดือน 1 เดือนกว่าๆเนี่ยแหละ อ๋อโอ้ยโอ้ยมีคนน้อยใจมีคนน้อยใจ ได้แต่คล้าย สักหน่อย เราจะแบบว่า request คนไปคุยด้วยยังไง ทำไงวะ ที่เลือกคล้ายอ๋อนี่ เป็นแล้วเป็นแล้ว มีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียวที่อยู่กับฉันใช้เวลาด้วยกัน แค่คิดไปเองใช่ไหมมาที่เธอก่อนตอนนี้กำลังต่อสายหา น้องเจฟอยู่นะฮะทำไมถึงไม่เอารับสาย รับสายสิโวยพิมพ์แบบ Hello Interfans คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้นเธอไม่เคยเอ่ยคำว่ารักกัน อยากคุยสุดโอ๊ยมาแล้วมาแล้วทุกคนใครมาใครมา ทำอะไรอ่ะ
นายเราแบบอยู่บนเตียงแล้วอะนาย
ขอเพิ่มเสียงก่อนกูจะพูดรู้เรื่อง
ไม่คือนายต้องเตรียมหน่อย
เฮ้ยเลิกฟิลเตอร์ก่อนเลิกฟิลเตอร์ก่อนหนึ่ง
ไม่คือนายต้องเตรียมก่อนเว้ยขอร้องละ
พี่เจฟขอดูหน้าสดหน่อยสิครับ
ผมเรายังไม่แห้งเลยเห็นไหม
อันยอง from Thailand เอ้ยเรามีฟิลเตอร์แบบว่ากันสิวอ่ะ
ขอร้องขอร้องขอร้อง แป๊บนึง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 เดี๋ยวเวลาแหม
อะไรเราเป็น main แซงเหรอ
ใช่เราเลยโคเป็นแชง
เอาเน็ต บ้านพี่เจฟ แย่งอ่ะนึกว่าแบบว่าเป็น main คนอื่นจริงๆแล้วแบบเรานี่ main โรเซ่แบบมาตั้งนานแล้วนะ แบบสีผมขาวๆเมื่อก่อนก็คือแบบ โรเซ่นะ ไอดอล อุ้ยเล็บสวยจังเลยอ่ะ พี่เจฟ
แป๊บนายเราเปิดพัดลมก่อน
ยายพี่ ทำไมเราไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
มาละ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 
เอ้ยทุกคนจริงๆแล้วว่าที่สนิทกับเจฟได้เพราะว่าเราเป็นเด็กใหม่ค่ายลูกี้เหมือนกัน
เพราะว่า
แล้ววันนั้นแบบว่าเจฟอะมันเล่าให้ฟังในไลฟ์ใช่ป่ะว่า อะไรนะพี่เซฟมันเป็นคนมาทักก่อนแต่เจฟเป็นคนเข้ามานั่งข้างๆก่อนเว้ยเราก็เลยต้องแบบทักเพราะว่าถ้าไม่ทักมันก็แปลกสิวะมันนั่งข้างๆขนาดนั้นแต่แบบเอ้า ไม่ทัก โอเค
เขาเรียกว่านั่งข้างให้แบบว่ามาทักก่อนไง
ก็นี่ไงครับมันเป็นแผนมันเป็นแผน แล้วเราเป็นบอกโยนโยนแบบโยนเรียกว่าโยนขี้กับทุกคนบอกว่า พี่เซฟเป็นคนทักก่อน พูดหมัดได้
ไม่ได้หรอไม่ได้หรอ
แล้วอยู่เป็นคนมานั่งข้างๆก่อน เหมือนเต้นเป็นดีเต้นดิ นี่วันนั้นนะทุกคนที่แบบ
ไม่ได้ต้องเป็นท่อนแชงเท่านั้น
ตอนที่ ถ่ายงานอยู่ใช่ปะคือเจฟมันเป็นแบบสายเต้นแบบเพลงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือไอตอนถ่ายงานอ่ะมันก็เปิด แต่เพลงเกาหลีเว้ย เจฟยืนนิ่งไม่ได้ทุกคนต้องขยับตัวขยับปากนู่นนู่นนู่นนี่นี่นิดนึงนิดนึง
เฮ้ยสังเกตด้วยเหรอนี่เต้นอยู่คนเดียวนะ
ก็เต้นอยู่คนเดียวเห็นเต้นอยู่คนเดียวทั้งหมด
ไม่ก็อยู่ข้างหลังสุดไงก็ไม่คิดว่าจะมองมา
อืมเห็นไหมทุกคนเนี่ยแฟนคลับบอกเลยว่าเจฟแผนสูง แบบมานั่งข้างๆ อยู่ดีก็แบบมานั่งข้างๆแล้วมาโยนขี้ว่าพี่ตู้เป็นคนทักก่อน
ไม่ก็เป็นเด็กใหม่หรือเปล่าเป็นเด็กใหม่ก็ต้องแบบอยากทำความรู้จักกับทุกคนไง
อ๋อ หลังจากที่ทักแล้วใช่ป่ะเจฟมันก็ยื่นโทรศัพท์มาอ่ะพี่ตู้
เออ
search IG แล้วกด follow หน่อยก็ follow มาเลย
เฮ้ยใช่เหรอจำไม่ได้ จริงเหรอ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยื่นมาเหรอ
ไม่ได้ยื่นตอนนี้ไม่ได้จับโทรศัพท์ ไม่ทุกคนค่ายมันก็มีอยู่แค่แบบ13คนนะแล้วจะให้รู้จักใครเยอะแยะ เฮ้ยเพลงนี้ไม่เอาเอาเพลงอะไรดี ช่วยเลือกเพลงหน่อย
เพลงเหรอ อยากฟังของเทเลอร์อะ
ฟังของเทเลอร์นี่เป็นแฟนคลับเทเลอร์เหมือนกัน
อยากฟัง The Man อะ
ไม่ได้ฟัง ไม่ต้องเลือกแล้วเพลงฟัง Friday ดีกว่า
โอ้อะไรวะ
ทุกคนวันนั้นแบบว่า จะพูดว่าอะไรนะ แต่เราจะให้ดูมันแชร์รูปนี้ได้ปะวะ แบบว่าจริงๆแล้วว่าเจ็บแบบ เขามันในไลฟ์รอบที่แล้วมันมีคำถามว่านี่ใช่ปะ
อ่า อ่าจะแกงแล้วจะแกงแล้วพูดพูดพูดมาพูดมา
แกงแน่ แล้วรอบที่แล้วมัน มีคำถามว่าระหว่าง แซง1,000คนกับพี่ตู้1,000คนจะเลือกใครแล้วมันเลือกยากมากเลยเหรอเจฟ
มันก็เลือกยากนิดนึงป่ะ
ยากยังไงอ่ะมึงขาดกูไปมึงอยู่ไม่ได้นะเจฟ กูมีหลักฐานที่มึงบอกว่าอยู่บ้าน
ไม่ ถ้าน้องแชง 1,000 คนอย่างเงี้ยใช่ป่ะแชงก็จะแบบ
อยู่
แชงก็ต้องไปทำหน้าที่ป่ะต้องมาเป็นดาราต่อ เป็นนักร้องต่อ
แต่มึงบอกว่าอยู่บ้านคนเดียวมึงทักมาหากูบอกว่าวันที่ไม่มีพี่ตู้อยู่มันช่างเหงาแต่กูมีหลักฐานกูแคปไว้แล้วกูเตรียมพร้อม
ไม่มีไม่มีไม่มี
นี่อ้าวมองไม่เห็น
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
เอาเทคโนโลยีทุกคนมันคือเทคโนโลยี แต่ว่ามันเอาออกไงอ่ะไม่อยากอันนี้หรอวะ
มัน มันเห็นแค่รูปเข้าใจปะยังมันเห็นแค่รูป
ปิดงานนี่
มันไม่มีหลักฐานไม่มีแชท
ทุกคนมีคำถามอะไรไหมวะ
มันเปิดได้ปะ
นี่พี่เซฟมันเปิดพี่เข้าลูกี้ได้ยังไงคะของพี่เจฟก่อน
อ้าว <laughs> ทำไมโยนทำไมโยนจัง
มันขึ้นป่ะมันขึ้นของอะไรที่นั่นป่ะ
อ่า ขึ้น
อ่ะ พูดสิ
เพราะว่า มันพูดได้เลยเหรอพูดได้จริงๆเหรอ
<laughs> มันพูดไม่ได้เหรอ
ไม่รู้พูดได้เหรอ
ไม่พูดกันแหละก็เข้ามาเดินเข้ามาครับ
เออเดินเข้ามา
วันนั้นที่ไปในออฟฟิศลูกี้ก็คือนี่ขับรถไป
เดินเข้ามาเป็นบริษัทเลย
ส่วนเจฟก็นั่งแกร็บไปแล้วนี่เปิดประตูบ้านเข้าไปก็เจอพร้อมนอนอยู่
ใช่
ก็คือนั่นแหละคือเข้าลูกี้
ใช่เข้ามาแบบ ง่ายๆอย่างนี้เลย
เราไปที่คำถามต่อไปกันดีกว่า นี่คำถามนี้เราชอบ ทำยังไงถึงจะเก่งภาษาให้มากขึ้นกว่าเดิมคะ อ่ะเจฟก่อนเลยหนึ่ง
โอ้โหถาม ถามพี่เถอะนะขอร้องละ
ภาษาอังกฤษนะครับ จริงๆเซฟก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เรียนอยู่ในโปรแกรมที่เป็นภาษาไทยอะทุกคนไม่ได้เรียน bilingual นะ แต่ว่าพยายามแบบเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองมาตลอดก็คือดูหนังอ่านหนังสือ เราอ่านหนังสือแบบ Hunger Game ทุกคนเป็นเล่มภาษาอังกฤษนะไม่ได้อ่านเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็
ดูแบบหนังสือด้วยเหรอ
ฟังเพลง อ่านชอบแบบอินมาก ยู
ยอดว่ะ
มันคือแบบ the best the best นิยายไซไฟ นั่นแหละทุกคนแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเจอฝรั่งก็อย่าไปกลัวว่าเราจะพูดผิดนะคือพูดไปเถอะ ไม่ต้องแบบสนใจแกรมมาอะไรขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าเอาให้แบบสื่อสารรู้เรื่อง พี่อ่านเมื่อกี้พี่อ่านเข้ามาเหรอ
ตอบดีมากตอบดีมากจริงเหรอ
เหมือนพี่อ่านเข้ามานะเมื่อกี้ พี่อ่านยังอยู่หรือเปล่าครับ ดูสิ
ไม่มีพี่อ่านไม่อยู่
ก็มีคนบอกพี่อ่านหายไปแล้ว ที่เทปใส่ฟิลเตอร์แล้วก็หลุดตลอดเลยนะ ไหนมีคำถามอะไรอีกไหมเดี๋ยวสักอีก10 นาทีจะไปแล้วดีกว่า เจ
ทำไมไม่เป็นแบบ
ฟนี่ มีคนบอกมา
เฮ้ย
<laughs> ทำได้หรือเปล่า
ทำไมใจร้ายอ่ะ ทำไมใจร้ายอ่ะ
<coughs> พี่อ่านอยู่ไหนอ่ะ ทุกคนพี่อ่านมา
ใจร้ายมาก
ตอบเราหน่อย มามจินะกุมาม อันนี้ยา
เราไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ
ก็ยังไม่ได้ทำไมถึงไม่เห็นคอมเมนต์อ๋อเป็นคนที่เป็นแขกรับเชิญสินะ
พอเห็นละ
คำถามนี้หน่อยแถลงไขคำถามนี้หน่อย คนที่โบบาสุดก็คือพร้อมทุกคน ให้พร้อมนะเรื่องคำว่าโบบะเจฟเซฟหรือเซฟเจฟ ทุกคนจริงๆแล้วแบบ
แล้วแต่
เจฟมันงองแงแบบเป็นเด็กอะ
จะบอกว่าเราไม่โตเหรอ
ไม่ เหมือน 5 ขวบ
เฮ้ย
Why can't you understand? I know that you are
เฮ้ยโยสวัสดีพี่เซฟโย โตขึ้นยัง
แต่ว่าจะบอกว่าอะไรนะ ช่างมาเถอะ ลืมไปแล้วว่าจะพูดว่าอะไร อยากให้พี่เซฟลองทำสีผมบ้างทุกคนเดี๋ยวเราทำแน่นอนแต่ว่า
เฮ้ยสีอะไร spoil ไหมเนี่ย
เราเป็นคนที่
spoil ได้ไหมเนี่ย
ต้อง spoil ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำสีอะไรอยากทำสีแบบขาวๆหรือว่าทำเป็นแบบว่า ไม่เอาเดี๋ยวไปมันเหมือนเจฟอะถ้าทำเป็นแบบเจนนี่อะ อันนี้คืออะไรอะย้อมจิตหรือว่าอะไร
เราทำน้องหัว เราทำน้องหัว
คำถามบังหน้าแฟนพี่ใครคือแฟนผมเหรอครับ
เคยโดนใครใน Rookie โดนเฮ้ยเคยโดนใครใน rookiethailand แกล้งไหมคะอ่ะพี่เซฟก่อน
มึงไง
พี่เหมือนกันนี่ก็พี่เหมือนกันแกพี่แกล้งก่อนแรกเลย
ใครแกล้งก่อน
แกล้งถ่ายรูปก่อนเลย พี่แกล้งถ่ายรูปก่อนเลย
ไม่ ไม่ได้แกล้งอะไรเลย
พี่แกล้งพี่ว่าถ่ายรูป
ทุกคน จริงๆมีคลิปแบบ
พี่มาถ่ายรูปตอนหลับอ่ะ
คลิปหลุดเจ็บอยู่ประมาณ4คลิปที่รอเวลาปล่อยทุกคนเป็นแบบเป็นคลิปแบบ
นี่เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยไม่มีคลิปนี่มีคลิปหลุดพี่เซฟเลยเพราะว่าเป็นคนดี
หลุดๆนะ วันนั้นเพิ่งถ่ายไปเจ็บ
เอาละโทษโทษโทษ
เฮ้ยทุกคนมันเริ่มแบบว่าอืด แต่อีกสักกี่โมงดีเราจะไปละ จังกุงจังกุงจังจังกีกุสตังกุงจังจังยังไม่ดี พี่เจฟเมื่อไหร่จะแบบว่าร้องเพลงให้แบบแฟนคลับให้แฟนคลับฟัง
ตอนเนี้ยพูดยังผิดคีย์เลย เนาะ
เดี๋ยวเปิดเพลงให้แบบว่า เปิดเพลงที่คิดว่าพี่เจฟจะสามารถร้องได้
ขอร้องแล้วนะ
เพลงนี้เพลงประจำเขา เริ่มอยู่นิ่งๆไม่ได้นะเริ่มอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วนะตัวมันเริ่มขยับแล้วนะ
ขอร้อง หยุดแกล้งก่อน
เต้นเร็วเต้นเร็ว
เต้นไม่เป็น
เวอร์วันนั้นนะมือแบบว่าขยับขยับขยับอยู่นั่นแหละอยู่ข้างหลังนะคนเดียวอ่ะ
เต้นไม่เป็น เพลงอะไรอ่ะนี่ไม่นี่เพลงของใครอ่ะไม่รู้เลย
แต่ว่าตีนขยับอยู่นะ เท้าขยับอยู่นะ พี่แพร เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วทุกคนเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แก ทำไมแกอย่างเงี้ย
เฮ้ยทุกคนจริงๆว่าเดี๋ยวจบท่อนฮุกแล้วเดี๋ยวไปนอนเปล่า เนี่ยทุกคนดูดูดูมันเต้นได้หมดเลย
ได้เป็น
ไม่ อย่าอย่านี่เนี่ยแต่คนเต้นไม่เป็น
เขาลอง ไม่เราโคเป็นแชงอยู่จะไม่เต้นทวายหรอกนะ
เขาเป็นแชง
ใช่เราโคเป็นแชงอยู่
เดี๋ยวนี้นี่ชอบโคบเป็นแชงเวอร์ชันร้องเพลง I need somebody to heal
โอ้เวทีนั่นเหรอ
somebody somebody to อะเฮียอะไรวะอุ๊ย
เฮ้ย
ขอโทษครับทุกคน เฮ้ยเป็นคนไม่ดีเลยอ่ะพูดคำหยาบอ่ะ ต้องตี I guess I kinda like the way another day please นี่คำถามนี้พี่เซฟมี plan อยากเรียนภาษาอื่นเพิ่มเติมไหมคะ คือพอดีว่าแฟน เรียกว่าอะไรว่าที่พี่เขยอ่ะเป็นคนเกาหลีพอดีก็จะให้เขาสอนภาษาเกาหลีให้
เฮ้ยจริงมะอยากเรียนด้วย
안녕하세요. 저는
안녕하세 요
투 세입니다.
ว้าว
เจฟฟี่예쁘다 예뻐 예뻐
เฮ้ย
예뻐ว่าสวย
โอเค
สวยจังเลยพี่เจฟฟี่
ลองโดนเรียก
ไปเถอะไป
อาจารย์
อะไรนะ
ลองโดนเรียกพบ
ใครจะได้พบ
ด่าไงหลุดคำด่าเมื่อกี้ไง
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
เขาแคปไปหมดแล้ว ว่า พี่ตูเซแบบไลน์
โอ้ตัวจริงอะทุกคนเจฟฟี่แบบว่าไม่ได้เลย
ตัวจริงไลน์พูดคำหยาบออกโซเชียลได้ไงเนี่ยโอ้โห
ไม่ได้ตั้งใจ มาม่ามูมาม่ามูเขาถามว่า do you know มาม่ามูเจฟรู้จัก
อ๋อเอาจาก
มาม่ามูคือวงอะไร
มามาโมไง
ฮวาซาเหรอ
เออ
รู้จักแค่ฮวาซาแต่มาม่ามูมีอะไร พี่จูมีน้องสะใภ้หรือยังคะไม่มีค่ะ
เจฟสายดุใช่เจฟสายดุ
ไม่ดูใครดูทุกคนจะหลับกันหมดแล้วให้ปล่อยให้น้องๆเขาไปนอนกันดีกว่ามันดึกแล้วฝันดีนะครับทุกคน บ๊ายบายเจฟฟี่
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายนะฝันดีนะครับทุกคน